ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องมันยาวเล่านิดนึง เราจะมา short cut เรื่องเด่นกระแสดังนะคะ เราได้รวบรวมไคลแม็กซ์ทั้งหมด ความจิ้นความฟิน moment ต่างๆมาให้กันแล้ว กามินเป็นใคร กามินนะคะเป็นนางแบบสาวเกาหลีที่เริ่มไลฟ์สดเพราะว่าจะหาเงินไปเรียนต่อโท ได้รับการพลิกชีวิตเนี่ยจากคุณแน็กชาลี เรื่องราวก็คือนางเนี่ยไลฟ์สดนานมาก ฉันว่าน่าจะแบบ 20-23 ชั่วโมงต่อวันน่ะ แล้วเป็น 20 ชั่วโมงที่คือสดใสตลอดเวลาด้วยนะ
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아.
ทำได้ไงวะ
ทำไปได้
ซึ่งแน็กชาลีผู้นอนไม่หลับเนี่ย ก็ไถ่ไปเจอ เรื่องนี้มันมีพรหมลิขิตอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเขาอกหักปีที่แล้วเหมือนกัน ช่วงเวลาใกล้ๆกันด้วย
ปีที่แล้วเขาเลิกกับคนรักรึเปล่า
Oh my god. Oh my god.
แล้วก็เอาไปบอกแฟนคลับด้วยว่าแบบตอนนี้กำลังชอบคนหนึ่งอยู่ ว่าแบบผมกำลังชอบแบบ creator เกาหลีคนหนึ่งเขาขยันไลฟ์มากอะไรเงี้ย
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก
และแล้วเหล่าชาลี Family นะคะ ก็คือแฟนคลับของคุณชาลีเนี่ย ก็รวบรวมกันไปถล่มไลฟ์คุณกามิน ถล่มอันนี้หมายถึงถล่มในทางที่ดีนะ ก็คือแบบว่าไปเปย์สติกเกอร์ แล้วก็แบบดันจนแบบมีผู้ติดตามจากตอนแรกอ่ะเขามีผู้ติดตามหลักหมื่นหมื่นต้นๆเลย จนขึ้นหลักแสนภายในอาทิตย์เดียว กามินก็งงเลยว่าแบบอุ๊ยชาลีคนนี้เป็นใครอ่ะทำไมแบบทำ follower ฉันขึ้นมาขนาดนี้ ตอนแรกเหมือนนางจะยังไม่หาประวัติด้วยนะ ก็มีการไลฟ์สดคู่กันคนก็เข้ามาแบบจิ้นโอ้โหดันกันแบบไลฟ์แบบโหคนดูเยอะมาก แล้วด้วยความแน็กชาลีอ่ะคือเป็นกามินก็ไม่ได้คิดไงว่านี่แบบพระเอก
เธอนั้นยืนอยู่ เฮ้ยสาวมาเว้ย
Where is Charlie? Oh my god.
โอ้
เขาก็คิดว่าเขาเป็นคนดังแต่เขาไม่รู้ว่านี่คือพระเอกคือระดับหล่อนะเพราะแน็กชาลีคือเปิดตัวมาก็คือเปิดตัวขำเลยแต่แรก
บอกทีว่าผมไม่ใช่คนตลกนะครับ
ถ้าเป็นฉันฉันก็คิดว่าเป็นตลกจนเหมือนแบบ FC ไปบอกมั้งว่าเฮ้ยเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ไทยแลนด์นะเธอก็เลยเปิด search ดูว่าเอ้ยแน็กชาลีเป็นใครความจิ้นความน่ารักมันก็อยู่ในช่วงที่เขาไลฟ์ด้วยกันนั่นแหละคือเขาก็ไลฟ์ด้วยกันเรื่อยๆแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
Charlie, you're cherry. Cherry, where is my cherry? Cherry.
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดมากซะเร็วเลย
คือกามินเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยส่วนชาลีก็พูดภาษาอังกฤษได้ น้อยนิดนึงอะไร <laughs> ที่สำคัญแฟนคลับชาวไทยคือเปย์กามินหนักมาก เปย์จนตอนนี้กามินอะสามารถแบบว่าเรียนโทได้แล้วก็เอาเงินเนี้ยไปรักษาคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยได้ด้วย ความน่ารักอย่างหนึ่งของนางก็คือนางใส่ใจ เพราะว่าหลังจากที่เขาเห็นว่าเขามีแฟนคลับไทยเยอะเนี่ยเขาก็ใช้ Siri แปลภาษาคุยกับแฟนคลับ แล้วก็ใช้ Siri ถามแน็กชาลีด้วยว่าผู้หญิงเกาหลีน่ารักน่ารักมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมคุณถึงชอบฉัน
ทำยังไงถึงได้ชอบฉันคะ
<laughs>
คือ moment นั้นน่ะ FC น่าจะบิดตัวตายกันไปหลายคนแล้วอะมันแบบอุ้ย น่าเขินมากแน็กก็ตอบกามินไปว่าแบบอุ้ยก็กามินเป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็มันเขินอะคือเขาก็คุยคุยกันยิ่งยิ่งซึ่งไม่รู้เรื่องหรอกนะและแล้วดราม่าแรกก็วิ่งเข้ามาบอกว่ากามินอะก่อนแน็กชาลีดัง แต่แน็กชาลีก็คือน่ารักมากเขาก็ออกมาแบบพูดเลยว่าแบบเอ้ยไม่ได้อยากสร้างกระแสนะแต่ว่ามันเป็นความเอ็นดูที่เขาเอ็นดูจริงๆใช้ใจเล่นจริงๆแต่แน็กชาลีก็คือน่ารักมากคือเขาก็แสดงให้เห็นเลยว่าเขาใช้ใจเล่นจริงๆเขาเอ็นดูชอบของเขาจริงๆ
เพราะเอาจริงๆเนี่ยเกาหลีเนี่ยมันก็แค่ปากซอย มันก็แค่ปากซอย
พักหลังจะเห็นเลยว่าคอนเทนต์ที่แน็กทำก็คืออยากให้แบบเฮ้ยให้ แฟนคลับอะไม่ได้ชื่นชมแค่ความเป็นคู่ให้ชมที่ตัวกามินเดี่ยวๆเหมือนแบบไม่อยากให้พึ่งคอนเทนต์คู่ซึ่งน่ารักมาก EP ต่อมาก็คือกามินมาไทยซึ่งใครชวนคะแน็กชาลีสิคะแล้วชวนวันอะไรคะวันวาเลนไทน์แต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แน็กรับงานเยอะมาก ก็มีเวลาเจอกามินประมาณเห็นเหมือนจะ2วันไม่ได้ไปรับกามินที่สนามบินนะคะแต่ว่าแม่ไป แล้ว moment ที่เจอที่ไทยก็คือโอ้โหมันจิ้นมันฟินมันน่ารักไม่ไหวอ่ะขากลับก็ไม่ได้ไปส่งกามินนี่คือร้องไห้แบบไม่อยากกลับบ้านด้วยน่ารักที่คนชอบและติดตามเพราะรู้สึกว่าเขาแบบใช้ใจกันจริงๆอ่ะแน็กเองก็ร้องไห้นะแบบรู้สึกแบบสำเร็จที่แบบสร้างตัวตนจนกามินแบบ ได้อนาคตที่ดีขนาดเนี้ยนี่แน็กมีการเขียนใน Facebook ด้วยนะว่าถ้าผมบอกทุกคนว่าผมกำลังถูกจ้างให้เล่นซีรีส์ออนไลน์เรื่องนี้อยู่ทุกคนจะเชื่อไหมคือตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเห็นกามินอ่ะเขาวางแผนเลยว่าเขาจะสร้างตัวตนให้กามินจนกามินมีวันเนี้ยแล้วทำไมแน็กชาลีผู้กำกับซีรีส์คนเนี้ยถึงเลือกจีกามินมาเป็นนางเอกเขาเขียนไว้เลย10ข้อ ซึ่งน่ารักมากวันวาเลนไทน์แน็กก็เป็นคนลงรูปคู่ก่อนแล้วกามินก็เป็นคนลงรูปคู่ตามแน็กลงรูปที่เหมือนจะไปทำกิจกรรมด้วยกันส่วนกามินอะลงรูปแฟนฉัน แบบหนังที่แน็กแสดงอะแต่ว่าแปะรูปน้อยหน่าเปลี่ยนเป็นหน้าจีกามินแทนตอนนี้ซีรีส์กาลีเอ้ยแน็กชาลีกับกามิน ก็อยู่เท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตต่อใครที่ขึ้นขบวนรถไม่ทันก็ตามมานะคะ สนุกมาก